คือว่าจั่งซั้น ไม่เอาละ นี่ วิธีตำข้าวคั่ว ใส่นี่เด้อ จะหมุนกว่า นี่ ตำพริก คั่วพริก มันจะไอ้นี่กว่าเนาะ ทำกับข้าว ใช้สากบ่เลย เอาสาก สากไม่ละเอียด เราต้องเอาขวด ปาดขวด จะละเอียด ปิดปากไว้ รอตำตอนต่อไป พอแค่นี้ เดี๋ยวค่อยตำ อันนี้ลาบปลา จะทำลาบปลา อ่ะ ลาบปลา ลาบปลา ใส่ข่า คือใส่ตะไคร้ อีข่า ข่า ข่า คั่วพริก คั่วพริก ปัก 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 ให้มันแหลก ใส่กันคาว ใส่ใบมะกรูด ซอย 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 นี่ ใส่แค่นี้แล้วเอามะนาวก่อน เอา อ่ะ เปิด ใส่มะนาวแล้วทีนี้ จุดเตาก่อน จุดเตา ทำกับข้าวเช้า ลาบปลา ลาบปลา ลาบปู ลาบปลา ลาบก้อย ซอยแซ่ เบาๆ ก่อน มันแรงจัด ทำลาบปลาเนาะ ลาบปลา ลาบปลาให้มันให้นี่ก่อน ใส่น้ำปลาร้า ใส่มะนาว ใส่มะนาว นี่ อันนี้แกงเห็ดซ้ำมะปีแล้วนี่ แกงเห็ดซ้ำมะปี เก็บมาตะโขกได้บุ บ่ได้แกงเองเลย อันนี้ซื้อเข้ามาเนาะ อยากกินเห็ดแกงซ้ำมะปี เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เครื่องก่อน ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่อง เป็นอันว่าเบ็ดเสร็จแล้ว ใส่ผงนัว แล้วแล้วเด้อ เพราะว่าเหลือแต่แค่ใส่ผงนัวกับน้ำมะนาวซื่อๆ ชิม นัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ใบมะกรูดอีกหน่อย กรูดไม่หอม ตัดคาว ตัดคาว โรย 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 ใส่ถ้วย เสร็จ เสร็จแล้วน้ำพริก เหลือแกงหน่อไม้อยู่ในตู้แกงไว้ ของแซ่บของอีสานคือน้ำพริกปลาร้าสับ นี่ล่ะของโปรดข่อย ข้าวเหนียวเนาะ แต่ว่าบ่ได้แช่ข้าวเหนียว จะกินกับข้าวสวย มีลาบปลา มีปลา เนี่ยเห็นไหม อาหารอีสาน ไม่ต้องกินภัตตาคาร กินอย่างนี้แหละ แซ่บ แกงเห็ดซำบะปีนี่มันต้องใส่หน่อไม้สดจักหน่อยก็แซ่บ ซื้อเขาบ่คือแกงเองหรอกวะ เนาะ ไม่เหมือนเราแกงเองสักอย่าง เห็ดหน้าขาว เห็ดขอน เห็ดซำบะปีเนาะ เห็ดหน้าแดง แต่ว่าเห็ดหน้าขาวหลายกว่า เห็ดหน้าขาวจะเยอะกว่านะ เห็นบ่ น่ากินบ่ แต่อันนี้เอามาทำเอง ปลา ลาบปลานิล ลาบปลานิล ทอดแล้วเอามาลาบ มันค่อยบ่คาวปานใดเนาะ ถ้าลาบสดๆ ต้องใส่อิหยัง มดแดง มดแดงสด